And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of
สวัสดีครับ เรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกหรือ บี ซี แอล กันต่อนะครับ ใกล้จะครบทุกซีซั่นแล้วใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับ บี ซี แอล ของเรานะครับ ซีซั่นที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ฮะ full team สโมสรปัจจุบันนะครับ มาดูคู่ชิงชนะเลิศครับ ระหว่าง Barcelona เล่นโดยคุณเจมส์พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เล่นโดยคุณวิน ใครจะเป็นแชมป์ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ เจมส์ เอ็ม เจ ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมวินมาจากคลับซามูไร ฝากเชียร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ผลงานการแข่งใน บี ซี แอล ของทั้งคู่นะครับ ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเคยอกหักมาด้วยกัน ทั้งคู่ยังไม่เคยได้แชมป์เหมือนกันเลยนะครับ คุณเจมส์เนี่ยเข้าชิงไป สาม ครั้ง ได้รองแชมป์ สาม ครั้งครับ ส่วนคุณวินเนี่ยเข้าชิงไป หนึ่ง ครั้ง ก็ได้รองแชมป์มา หนึ่ง ครั้งเช่นกันนะครับ วันนี้ต้องมีคนได้แชมป์เป็นครั้งแรกแน่นอนนะครับ มาดู line up ของบาซ่าคุณเจมส์นะครับ ใช้ สี่ สอง หนึ่ง สาม ครับประตูเป็น base player มาร์คอันเดร แทร์สเตเกนนะครับ ที่เหลือเป็น feature player หมดเลยครับ คู่เซนเตอร์เคลัดปิเก้กับเคมองลองเล่ครับแบ็กซ้ายจอร์ดี้เอลบ้าครับ แบ็กขวาเซอร์จิโนเดสนะครับ มิดฟิลด์ตัวรับเซอร์โจบุสเกตนะครับ ตัวกลางดานี่เอลเวส ตัวรุกเปดี้ครับ ปีกด้านซ้ายอันซูฟาติ ด้านขวาไฟรันตอเลส หน้าเป้าเป็นปีแอร์เอเมริกโอบามยังนะครับ ทางด้าน full แมนยูของคุณวินครับ ก็ใช้หลัง ห้า เหมือนเดิมครับ ห้า สอง หนึ่ง สอง จากรอบที่ผ่านมานะครับ ประตูเป็นดาบิดเดเคอาร์ครับ เซนเตอร์ สาม คน แฮร์รี่แม็กไกวร์ ลาเฟวาลา แล้วก็เอริกไบยี่นะครับแบ็กซ้ายอเล็กเตเลส แบ็กขวาอารอนวันบิสซาก้าครับ มิดฟิลด์ตัวรับ สอง คน สกอตแม็กทูมิเนกับเนมิยามาติสนะครับ มิดฟิลด์ตัวรุกบูโน่ไฟนันเดสครับ คู่หน้าเป็นเอดิสันคาวานี่ยืนคู่กับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ค่าพลังทีมไม่ เกินสี่พันสาม
E as escalações dos times parecem confirmar esta opção pelo ataque.
ร้อยต้องใช้นักเตะชุดปัจจุบันของสโมสรที่เลือก เล่นเท่านั้นนะครับเอาละครับ เกมเริ่มครับ ทาง ฝั่งบาซ่า
Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante.
ของคุณเจมส์เคลียร์ก่อนนะฮะ บุกจากซ้ายไปขวานะครับ มากับชุดสีเข้มโมเดลทีมเหย้าของบาซ่าครับ ส่วนฝั่งคุณวินนะครับแมนยู
Estamos falando de um estádio que marcou época no futebol,
มากับ ชุดโมเดลทีม เยือนของแมน
um dos campos mais tradicionais do mundo.
ยูนะครับ เด สครับเติมขึ้นมา คืนที่แดนเอลเวสครับริมเส้นยังไม่ออกครับ
E para quem não percebeu, a ação já começou.
โยก สวยแล้วเปิดด้วยซ้ายวาลานมงเคลียร์มาครับ แถวสองมีบุสเกตเก็บ
Abriu o jogo pela ponta.
ไปทางด้านซ้ายครับเอาบ้า ยัดเข้าไปตรงนี้อันซูฟาติจะพลิกกระติดแม็กควายป้องกันได้ สวยครับ
Defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol.
นัดชิงคู่นี้นะครับ จะต้องบอ กว่าอาจจะเป็นคู่ที่ชะตาฟ้าลิขิตมาเจอกันหรือเปล่า เพราะว่ารอบรองฝั่งของคุณเจมส์เนี่ยเจอกับคุณโจ้นะฮะคุณโจ้เนี่ยชนะสกอร์ไปแล้วนะฮะแต่ว่าใช้นักเตะผิดนะครับก็เลยโดนปรับแพ้บายไปนะฮะเป็นคุณเจมส์ที่เข้ามาชิงแทนนะครับส่วนคุณวินเนี่ยรอบรองถ้าเกิดใครได้ดูคลิปนะครับผมเจอกับคุณโอเว่นเนี่ยคุณโอเว่นบุกหนักนะครับคุณวินมีโอกาสยิงไปสองครั้งนะก็เป็นประตูทั้งสองครั้งเลยคุณโอเว่น
Matic. Teles. E ele consegue o desarme.
ยิงเยอะมากนะครับแต่ก็ได้มา ประตูเดียวด้วยนะครับ
Meteu a bola para frente.
พอจะเห็นภาพแล้วนะว่าเออชะตาฟ้าลิขิตนะครับมาเจอกันในนัดชิงแบบนี้นะครับผม
Bruno Fernandes. Recebe Cavani.
ว่า แล้วก็ต้องใส่กันเต็มที่เลยครับนัดชิงแล้วหมุนตัวยิงติดบล็อกปิเก้เอาชุลมุนชุลเกอยู่นะครับคุกคุกคุกคิกอยู่ในกรอบเขตโทษครับเคลียร์ออกมาดูเหมือนคุณวินก็รอจังหวะอยู่นะครับ
Ronaldo. Bruno Fernandes.
รอจังหวะให้คุณเจมส์เข้าแล้วพลิกนะครับผมรอจับบอลแล้วนิ่งจับบอลแล้วนิ่งอยู่นะฮะอยู่พักหนึ่งนะครับเมื่อกี้นี้นะครับเอาละครับเป็นบอลของคุณเจมส์บ้าง
Bruno Fernandes. Passe para frente.
ครับออกมาทางด้านขวาครับไฟรันตอเรส
A metida de bola pela direita.
ย้อนมาที่ดานี่เอลเวสออกมาเด ส
Lá vai ela pela
บอลออกข้างไปเฉย โอ้ย เป็นลูกทุ่มของคุณวินครับมันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าอ่ะกดหยุดเกมนิดหนึ่งอ๋อปรับภาพ เป็น Y นะครับ ปรับอะไรเพิ่มเติม อันนี้เป็นหน้าจอของคุณวินนะครับ ปรับจอยสติ๊กออกไปนะครับ ให้ปรากฏเฉพาะตอนที่ขยับเท่านั้นนะครับบางคนอาจจะลกตาครับ คุณวินนี่ใช้
Recebe Ronaldo.
เล่นแบบไม่มีปุ่มนะครับคาวานี่พลิกสวยครับพลิกโอ้โหพลิก double พลิกครับ
Agora vai tentar entrar na área.
พลิกสองจังหวะซ้อนแต่ไม่ได้ยิงฮะนี่เล่นแบบ ไม่มีปุ่มนะครับคุณ
São esses lances em que eu me identifico com o jogador.
วิน เอาละครับคุณเจมส์วางมา
O cara demorou demais para passar essa bola, estragou tudo.
ที่แฟร์นันโต เรส หม่งชงไปข้างในมีแต่แม็กโทมิเน่ครับดักอยู่ตรงนั้น เป็นโอกาสของแมนยูคุณวินอีกครั้งหนึ่งครับยัดไป
Agora é com o Ronaldo.
โรนัลโดคาวานี่รอจังหวะแล้วคืน
Uma boa, Bruno Fernandes.
บูโน่ยิงลูกนี้เข้าไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเอาละครับ มาลูกนิ่งฮะต้องบอกว่าลูกนิ่งครับจ่ายแล้วนิ่งไม่ใช่ลูกนิ่งฟรีคิกนะ ครับผม
É outra lição de contragolpe.
จ่ายแล้วหยุดอยู่พักหนึ่งนะฮะสังเกตจังหวะ
Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol.
คุณวินนะครับจ่ายแล้ว รอ รอแป๊บหนึ่งอ่ะสองสามวินาทีนะครับรอให้นักเตะคุณเจมส์เข้าแล้วพลิกนะครับผมแต่คุณเจมส์เหมือนจะรู้ทันนะครับเนี่ยไม่เข้าเลยฮะ รอฮะคุณไม่มาก็ฉันก็ไม่ไม่เกาหลังให้ครับ <laughs> แต่แต่ลูกนี้เป็นฝั่งคุณวินครับได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับจากบูโน่ เฟร์นันเดส เอาละครับมีประตูแรกเกิดขึ้นนะครับจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะนิ่งๆกันสัก
Caminho aberto, um a zero.
พักหนึ่งนะครับผมน่าจะเปิด
Vamos ver como eles vão reagir depois de ter marcado o gol.
กันมากขึ้นนะ ครับรูปเกมเอ้าจ่ายเตะอัดพวกเดียวกันเองครับ
Assim é fácil ser comentarista. Vamos ver lá dentro como é que eles fazem.
ไปเข้าทาง คาวานี่คาวานี่พาบอลขึ้นมาบูโน่
Bruno Fernandes.
เฟร์นันเดส แบ็กทูมิเน่โรนลโดหายไปไหนไม่รู้ครับบูโน่
McTominay.
เฟร์นันเดสโรนลโดมาแล้วให้โรนัลโดโรนัลโดโยกหลบโรนัลโดมุด
Recebe Ronaldo.
ต่อไปได้ครับโรนัลโดให้ที่บูโน่
Olha só que grande a batida.
เฟร์นันเดสยิงตามน้ำติดเซฟครับซ้ำอีกทีหนึ่งไม่เข้ากรอบโอ้โห
McTominay. Pra fora.
ไม่ได้ประตูที่สองครับแมนยูคุณวิน
Ah, é sacanagem criticar o cara depois de dominar essa bola e perder o gol, né?
ดูครับ โรนัลโดมุดครับ มุดไป แล้วจ่ายได้นะครับบูโน่ยิงดาบแรกนะครับแล้วเป็นแม็กทูมิเน่ยิงไปไหนก็ไม่รู้อย่างที่บอกนะครับทั้งคู่เนี่ยเคยเข้าชิงมาแล้วแต่ก็ยังไม่เคยได้แชมป์นะครับโดยเฉพาะคุณเจมส์นี่เข้าชิงมาสามครั้งนะครับอกหักทั้งสามครั้งเลยนี่เป็นการเข้าชิงครั้งที่สี่นะครับจะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับส่วนคุณวินนะเคยพาฟูลแมนยูแข่งซีซั่นฟูลสโมสรแบบนี้นะครับแต่ก็แพ้ฟูลเชลซีให้กับคุณพีไปนะตั้งแต่ซีซั่นเจ็ดสิบสามนะครับนี่เป็นการเข้าชิงครั้งที่สองของคุณวินนะ
Mas mesmo assim vamos criticar o cara. Chutão pra frente. Alba. Meteu um bico nela, lá pra frente.
ครับ โอบามายังครับอันซูฟาติ เอาช้าไปแล้วครับวันวิซาก้าดักได้ไปที่โรนัลโดครับจ่ายซิกแซกมาคาวานี่วานวิ ซาก้า เบิ้ลติดล
Foi bem no lance, fez o corte.
องเล่ครับลองเล่ต้องแก้ไขมาก่อน เอ้า
Chegou junto e conseguiu roubar a bola.
ขึ้นบอลไม่ดีครับวานวิซาก้าให้โรนัล โดโรนัลโดข้างในมีคาวานี่ครับโรนัลโดไปเองลองเล่ไม่เข้าครับให้คาวา
Procurou alguém ali na frente.
นี่ยิงโอ้ slipping shot สวยงามสองประตูต่อศูนย์ครับเอดิสันคาวานี่เอลมาทาดอ
Mandou um chute. Porteira aberta, está saindo
ฤดูกาลหน้าไม่ได้อยู่กับแมน ยูแล้วนะครับ
gol atrás do outro.
นี่ครับต้องชมตั้งแต่วัน วิซาก้านะครับไป
E aí, hein, Maurão? O que você achou do gol, hein?
ดักบอลมาได้แล้วโรนัลโด
Roberto, jogadores mais perigosos da equipe, todo o campeonato, e os caras deixam ele livre.
ดึงออกข้างไปนะครับ ดึงเนี่ยดึงลองเล่ไปแต่ลองเล่ไม่ ตามนะครับมันทำให้ เป็นปิเก้ที่สลับตัวไป
Pedem para tomar gol, merecem tomar gol.
นะครับพอหักเข้ามาเนี่ยก็มีเอ่อเซอร์จิโนเดสเนี่ยตามมาไม่ทันนะครับคาวานี่เสร็จเลยครับเอาละครับ
Agora são dois de um lado, nada do outro.
คุณวินได้มาอีกหนึ่งลูก ครับสองศูนย์ครับจากเอดิสันคาวานี่
Pois é, preciso ter sorte na vida.
ฮะใส่ slipping shot ไป
Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer para você, né?
จ่ายยาวๆตรงนี้โอ บามายังไม่ได้บอลครับ เซนเตอร์สามคนก็เจาะยากหน่อยนะครับ แมนยูได้บอลอีกแล้วครับบูโน่
Aí ele pensou, vou botar o cara para correr.
ฟาร์ นันเดสคาวา นี่ให้โรนัลโดเบิ้ลสวยครับแม็กโทมิเน่จับตรงนี้มาลองเล่ดักได้
Recebe Ronaldo.
บ้างครับ
Jogou a bola lá para frente.
ยัดไปบอลถึงแฟร์นันตอเรสครับ ดานี่อาเวสคืนแฟร์นันตอเรสตอเรสมองหาโอบามะยังครับโอบาโอบาคืนแฟร์นันได้หรือเปล่าไม่ได้ครับโอ้เราไปเสียบใส่เขาไม่โดนบอลนะ
Alves. Agora é a vez de Aubameyang. Elis.
<laughs> วาลานครับหัวขมำไปแล้วครับหมุนตัวจ่ายบอลด้วยคาวานี่ฝากครับบูโน่เฟร์นันเดสแทงแล้วชิงโอ้โห
Cavani. Tentou o passe.
สวยงาม ครับดอกนี้
Lançamento por entre a defesa.
แทสเกนยึกยึกยึกยักอยู่จะ
A posição é muito boa.
ออกหรือเปล่าคาวานี่บอกไม่ออกใช่ไหมใส่เล
Bateu pro gol!
ยสามประตูต่อศูนย์โอ้โหคริสเตียโนโรนัลโดครับ จ่ายมาลูกหนึ่งก่อนหน้านี้นะครับมายิงได้ฮะ ทดแทนครับทดแทนคาวา นี่ทดแทนครับ
Mal deu tempo para comemorar e já saiu outra, hein?
เมื่อกี้ คุณ ส่งให้ ผมใช่ไหมผมส่งคืนพี่แล้วกันคาวานี่ต้องเรียกพี่นะ
Que beleza! Quando a defesa dava a impressão de ter tudo dominado, ele conseguiu fazer o gol.
เอาละครับ สามประตูต่อศูนย์ ครับ ไปกันใหญ่แล้วคุณ เจมอาจจะกลับมาลำบากนะครับผม
Bom jogador é esse, tá marcado, tá cercado e consegue achar uma brecha para fazer o
โดนนำห่างไปสาม ลูกนะครับกำลังจะจบครึ่งแรก รูปเกมก็ยังปั้นเกมขึ้นไปหาโอบาไม่ได้มากนักนะครับฝั่งบาซ่าของคุณเจมส์นะครับตอนนี้คุณวิน เล่นในความมั่นใจแล้วครับมาสามลูกแบบนี้นะครับ
Agora no placar,
แต่เวลายังมีครับ
três a zero.
ยังไม่จบครึ่งแรกเลยด้วยซ้ำนะครับ
Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola para isso.
เพียงแต่ว่า งานมันก็ยาก ขึ้นเรื่อยๆสำหรับคุณ เจมส์นะครับ โอบามายังออกมาเดส ฝากไว้ตอเลส
Vem o passe,
ให้เดสข้างในมีโอบาครับเดสเปิด
ele tem espaço para a jogada.
เข้าไป ไม่ถึงอันซูฟาติครับ ถ้าผ่าน เด เค อาร์ ไปได้เนี่ยใส่สกอร์รอได้เลยนะครับอันซูฟาติแต่ก็ไม่ผ่านแล้วครับเอาละครับแมนยูมาอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้เบิ้ลให้
McTominay. Bruno Fernandes. McTominay.
แม็กโทมิเน่มาติสโอ้โหมาติสติด
Recebe Matic.
เครื่องมาตรง
Ele mandou a bola para frente.
นี้ อาจารย์เป่าหรือยังไม่เป่าครับ
Bola enfiada pelo meio da defesa.
ไม่เป่าแบบนี้โอบาหลุดหรือเปล่าไม่ ผ่านวานบิซาก้าครับเคลียร์มากลางสนามจบครึ่งแรกครับ
Apareceu bem na hora. Apita o árbitro,
Barcelona ของคุณเจมส์ศูนย์นะครับคือ พยายามทำเกมขึ้นไปแหละครับแต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ยิงนะครับบาซ่าส่วนคุณวินนะครับผมก็ได้มาสามประตูเลย
Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso.
นะครับชิงความได้
Pode chamar a família inteira, grava aí,
เปรียบแล้วก็ยิ้มเลยนะครึ่ง หลัง
e vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa.
เล่น สบายขึ้นนะครับเล่นด้วยความกดดันน้อยลงนะครับแต่ก็ ไม่แน่นะ
três a zero até aqui.
อย่าประมาทนะ
Desse jeito, no segundo tempo, vai ter goleada.
บอลกลมๆมี ลมข้างในครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ ครึ่งแรก ยิงสามลูกครึ่งหลังอาจจะเสียสามลูกก็เป็นไปได้ครับ เอาละครับเกมครึ่งหลังเริ่มต้นนะครับบาซ่ามีขยับเลยนะครับดานี่อัลเวสถูกถอดออกไปครับกาบี้ลงมานะครับไฟนันตอเลสถูกถอดออกไปนะครับเดมเบเล่ลงมามาดูจังหวะของคุณวินก่อนครับคาวา
Vamos pro jogo. Recebe Cavani. Cavani.
นี่งัดตรง
Foi muito bem pelo alto.
นี้ลองเล่พักอกคืนแทสเซเกนครับระวังด้วยนะครับจังหวะ เก็บบอลคืนหรือพักอกคืนหรือว่า
Alba.
รอดักแบบนี้นะระวังไปวิ่งชนประตูหรือไม่ก็ทำเข้าประตูตัวเองนะฮะ อันซูฟาติครับจอร์เดียบ้ารับฝากครับคืนอันซูฟาติข้างในมีครับเปดี้
Bola enfiada entre a marcação.
มาติดไม่เข้าครับเบิร์นตรง นี้ดักได้ครับ
Tentativa de passe, mas houve o corte por ali, estava bem colocado.
แหมดักทางบอลได้สวยทีเดียวครับคุณวินบังคับมิดฟิลด์ไป ช่วยดักนะครับดัก
Se ela tivesse chegado ao seu destino, seria uma belíssima jogada, mas não deu.
ทางส่งบอล แล้ว ใช้ความนิ่งในการ ยืนรับบอลนะครับรับบอลแล้วนิ่งรับบอลแล้วนิ่ง
A intenção foi ótima, mas na prática...
สักหนึ่งสองวินาทีนะครับเอ้าเขาพูดมาแบบนี้ยังไงครับโอบามายังให้อัน
Agora é a vez de Aubameyang.
ซู ยังมีตัวซ้อนเอ้าแล้ววิ่งชนกันเองนั่นแหละครับเอ้าเซฟเฉย
Vai daí?
แล้วซ้ำอีกทีหนึ่งเอ้าเข้าไปเลยโอ้โห
Pode ser agora, depois do rebote.
เอาละครับได้ประตูแรกแล้วครับ Barcelona ของคุณเจมส์ครับจากอันซูฟาติโอ้ไปวิ่งชนกันนะครับกองหลังกับ เด เค อาร์ ดูอีกทีหนึ่งครับนู่นโอ้กระเด็นเลยน่าจะเป็นวาลานครับ
Categoria, hein?
แล้วเซฟติดเซฟโดนนะครับจังหวะแรกแต่
De Gea bateu roupa nessa.
ว่า บอลมันมาเข้าทางอันซูฟาติกับกระโดดฟาด
Que beleza!
เลยฮะ
Ele foi oportunista, mas a defesa vai ter muita coisa para explicar também.
ดูวิ่ง ชนกันคว่ำครับแล้วเซฟ ดอกนี้ก่อนนะครับ กระโดดฟาดเลยเดเคอาลุกมาไม่ทันครับ วาลานลุกมาก็อ้าวบอลไปไหนแล้วเข้าประตูไปเฉยหนึ่งประตูต่อสามครับ
O que você de casa aí acha, hein?
ไม่แน่นะฮะประมาทไม่ได้นะ
Será que vem reação por aí?
ครับ คุณวินถ้าจะเรียกความมั่นใจก็ใส่สกอร์เพิ่มอีกหนึ่งลูกนี้น่าจะยิ้มยิ้มอีกนะครับยิ้มอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
Jogou na frente para ver o que dá.
ตอนนี้มุมปากอาจจะยิ้มน้อยลงนะ ครับผมหลังโดน
A metida de bola.
ตีไข่แตกนะครับโอบามายังม้วนโอ้โหยังแก้ไขได้เอ้า แต่ไปส่งคืนมาติดทั้งนั้นนะ
E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza.
เพื่อนมาไม่ทัน บอลเป็นของแมนยูอีกครั้งหนึ่งครับ
Bruno Fernandes vai mandar a bola direto para o ataque.
คาวานี่ เบิร์นโรนัลโดเล่นกับคาวานี่ปีเก้ดัก อยู่แล้วไม่ให้วิ่งไปครับจะขึ้นเกมก็ติดขัดขัดติดติดขัดขัดอยู่นะครับจังหวะบอลจาก
Ronaldo tentou a metida de bola.
กองหลังไปกองกลางของคุณเจมส์เนี่ยอาจจะขึ้นไปถึงกองหน้าพอถึงกองหน้าก็ยังหาจังหวะจบไม่ค่อยได้มากนักนะครับ
Dembélé.
กาบี้ครับ เนี่ยจ่ายติดครับ เห็นบอลของคุณวินอีกครั้งหนึ่งครับมาติส
Matic.
โรนัลโดพลิกตรงนี้โอ้โหกล่องดวงใจครับบุสเกต เข้าทางอันซูฟาติครับได้บุกเลยครับ เปดี้ให้อันซูฟาติโยกไหมไม่โยกก็ยกไม่ทันครับ
Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa.
เป็นบอลของแมนยู ครับ ย้อนบูโน่ ฟาร์นันเดส เบิร์นคาวานี่
Conseguiu chegar,
รอจังหวะพลิกแบ็คขวาไม่เติมครับเข้าไปด้านในดีกว่าครับโรนัลโดให้ตรงนี้บูโน่
mas na hora da conclusão, <laughs> meu Deus.
ฟาร์นันเดสหลุดครับไทสเกนไม่ออกมายิงเลยแล้วกันโอ้โห
Bruno Fernandes!
ข้ามคานครับ
Meteu no meio da defesa.
ก็ลังเลอยู่ว่าไทส เกนจะออกมาหรือ
Esse tipo de bola enfiada é sensacional.
เปล่านะ ครับ
A defesa teve sorte porque estava mal posicionado.
ดูภาพช้าอีกทีหนึ่งครับ บูโน่นะครับได้หลุดโรนัลโดจ่ายโอ้โหก็ไม่ไม่ห่างมากนักนะครับดูมุมนี้ ครึ่งหลังนี่ยังไม่ได้ประตูเพิ่มนะครับคุณวิน เพราะฉะนั้นโอกาสสำหรับคุณเจมส์ก็ยังมีเสมอครับห่างสองลูกแบบนี้นะครับ มีกดหยุดเกมนะครับแล้วก็ได้เวลาของทีเด็ด super sub แล้วแต่คุณเจมส์รู้สึกว่าจะเปลี่ยนไปแล้วสองคนนะครับยังมีโควต้าเหลืออีกหนึ่งคน คุณวินไม่เปลี่ยน เพิ่มนะฮะ
Substituição, vai ter sangue novo em campo.
เมมฟิสเดอร์ปายลงมาครับเปดี้ถูกถอดออกไปครับ โควต้าสุดท้ายของคุณเจมส์บาซ่าครับส่วน
Ele mandou a bola para frente.
แมนยูของคุณวินเนี่ยไม่เปลี่ยนเลยนะครับเอาละครับ
Agora com o Dembélé.
เมมฟิสเดอร์ปายเบิร์นครับเดมเบเล่อันซูฟาติโยก
Lançamento por entre a defesa.
หลบเหลี่ยมให้กา บี้เบิร์นอันซูฟาติเข้าขวาโอบามายังโอบามายังยิงลูกนี้โอ้โห
A metida de bola. Preparou Aubameyang.
เข้ามือของดาบิดเดเคอาครับก็เกือบจะได้ประตูที่สองเหมือนกันนะครับ เริ่มกลับมาเริ่มมาเหมือนกันนะครับฝั่งคุณเจมส์
McTominay.
ประมาทไม่ได้นะคุณวิน
Ele estava esperto no lance, hein?
ปีเก้ดักได้มาอีกแล้วครับเมมฟิสเดอร์ปายไปที่อันซูฟาติอันซูดีด ไป
Procurou alguém ali na frente.
กาบี้โดนดักครับ เป็นบอลของคุณวินบ้างครับต้องบุกบ้างนะครับคุณวินอย่าปล่อยให้บุกฝั่งเดียวไม่งั้นจะ
McTominay. Mandou a bola pro ataque.
ลำบากนะครับสภาพจิตใจเรา <laughs> นั่นแหละครับโดนดัก ได้แล้วครับปีเก้เดมเบเล่โอ้โหจ่ายติดครับมาฝั่งคุณเจมส์ก็ต้องต่อเนื่องนะครับ
Jogou a bola lá pra frente. Bruno Fernandes.
ทำได้ดีก็ต้องดีต่อเนื่องนะครับเพื่อกดดันคุณวินมากขึ้นเลยครับ
Recebe o Cavani. Desarmou o adversário e saiu com ela.
ขอประตูที่สองก่อนนะครับตอนนี้เหลือสิบห้านาทียัดเข้าไปอันซูฟาติเหมือนจะเล่นเป็น ซี เอฟเลยนะครับเอาโอบาไปเล่นเป็นปีกหรือเปล่าครับยืนแบบนี้
Aubameyang. Busquets.
บุสเกตยัดเข้าไปครับเดมเบเล่อันซูใช้ความเร็วของอัน
Dembélé. Bola enfiada pelo meio da defesa.
ซูครับแต่วาลานก็มี speed เหมือนกันถึงแม้ว่าจะเป็น base player นะครับใช้ความหนาด้วยบังไว้ก่อนครับบายี่
Bailey.
มาติสครับโอ้โหเหลือประมาณสิบนาทีนิดๆครับหาตัวฟางอ้าวกาบี้ดักได้ครับยัดเข้าไปใหม่ครับอันซูฟาติ
Matic. Cavani ficou com a bola na tentativa da enfiada.
ใช้ ความเร็วใช้ความคล่องตัวครับ ไม่มีใครเข้า
É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance por...
ให้เดอปายเดอปายยก ลูกนี้เดมเบเล่ยิงสวนโอ้โห ติดเดเคอาร์ครับแถวสองอาบ้าเปิดเข้าไปมีใครเก็บหรือเปล่าไม่มีครับไม่ได้ครับ
Cruzamento. Bruno Fernandes.
ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าประตูที่สองยังไม่มาครับคุณเจมส์และดักบอลได้อีกแล้วครับมาที่ใครที่มันยัดไปโอ้โหต้องกลับมาครับคุณวินต้องกลับมาสู่เกมของตัวเองให้ได้ครับโดนกดดันหนักๆแบบนี้ถึงแม้ว่าจะนำสองลูกก็หายห่วงไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นมาแล้วโอ้โหคาวานี่ดึงมาอยู่อ้าวเข้าทางครับคาวานี่ยังไงเก็บอยู่ไหมไม่
Recebe Cavani. Cavani.
อยู่ปิเก้ดักได้
Meteu um bico nela, lá pra frente.
ข้างหน้ามีอันซู เอาละครับเหลือ สามสี่ นาทีครับขอประตูที่สองก่อนได้หรือเปล่าอันซูฟา ติ
Vai tentar entrar na área.
โอบาขอครับไม่ให้ฮะให้ที่เดียวไปได้คว่ำไป แล้วอาจารย์
Chegou bem, recuperou a bola.
เอาย้อนมาเล่นฟรีคิกครับอ้าว
Opa! Falta dele ali, não tem discussão.
แต่ระยะค่อนข้างไกลนิดนึงนะครับเนี่ย เหลือสามนาทีนะครับ ก่อนอ้าวเจ็บหรือ
É, parece que ele se machucou naquele último lance, hein?
เปล่าฮะ โอ้น่าจะเรียกเปสนามนะครับอันซูฟาติฮะ เล่นเป็น ซี เอฟ นะครับในช่วงท้าย เอาละครับ ฝั่งแมนยูของคุณวินต้องขยับบ้างแล้วครับเพราะว่าพลังแดงเถือกเต็มเลยนะครับตอนนี้นักเตะ stamina หมดกันหลายคนเลยนะครับแรดฟอร์ดลงมาซานโชลงมานะครับป็อกบาลงมา สามประสานหน้านะครับ อย่างน้อยก็ใช้ความสดของตัวสำรองหน่อยนะฮะ อ่ะ ทำไมอ่ะจะเอาป็อกบาออกนอกสนามเหรอ <laughs> ขยับป็อกบาแล้ว ปัดทิ้งออกนอกจอ
Chegou a hora da substituição.
<laughs> ฟรีคิกของบาซ่าครับบุสเกตอยู่ที่บอลระยะนี้ต้องจ่ายไหมจ่ายเข้าไปครับเดมเบเล่เดมเบเล่ให้ที่จอร์ดี้อัลบาครับอัล
Dembélé. Vem o passe.
บาเปิดซ้ายเข้าไปฉลับเข้ามือของดองดาบิดโดเปเวล
Dominou a bola, pode cruzar. Cruzamento horroroso agora, hein? Que beleza, melhor esquecer.
อย่าไปพากตามผู้บรรยายในเกมดิครับ <laughs> โอ้เจ็บนะฮะกลับมาแล้วนะครับอันซูฟาติกลับมาแล้วนะครับแต่ว่า
Pogba. Sancho.
เวลาจะไม่พอหรือเปล่าเปิดลูกนี้บล็อกมาพี่ขอหน่อยโอ้ยคือเพิ่งลงมาไม่ใช่เหรอยังวิ่ง
Tentou o passe. Cai pro braço, o árbitro termina a partida.
เหยาะๆอยู่เลยครับบล็อกมา
Uma atuação simplesmente espetacular da equipe.
จบครับมาทำประตูเพิ่มไม่ได้ครับคุณเจมส์กลับมาได้แค่ลูกเดียวนะ
Algum comentário sobre a partida de hoje?
ครับครึ่งแรกโดนไป เยอะหน่อยนะครับผมสามลูก
Essa história só dá pra gente.
กลับมาได้ครึ่งหลังหนึ่งลูกนะครับครองบอลเท่ากัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ใช้มาตรการคนละครึ่งนะครับแต่ครึ่งของคุณวินเนี่ยครึ่งแรกได้ไปถึงสามลูกครับครึ่งหลังคุณเจมส์ดีขึ้นนะครับแต่ก็กลับคืนมาได้ลูกเดียวนะครับสุดท้ายนะครับเป็นคุณวินนะครับที่คว้าแชมป์แรกได้สำเร็จนะครับและที่สำคัญเป็นการนำแมนยูนะครับผมที่เคยเข้าชิงมาแล้วซีซั่นที่เจ็ดสิบสามนะครับกลับมาเป็นแชมป์ได้สำเร็จสักทีนะครับส่วนคุณเจมส์ก็อกหักครั้งที่สี่นะครับเข้าชิงสี่ครั้งก็ต้องพยายามกันต่อไปสำหรับแชมป์แรกคุณเจมส์นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ